สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามจำชื่น คุณพ่อคุมพันตุลากันค่ะ เป็นคลิปต่อเนื่องกับเอฟ
เอ้ยเปียกเสีย
ซี ค่ะ เสียงไก่ห้องค่ะ พ่อไก่เบี่ยงจังกะตัก
โอ้ยจากแม่มันมัน
มันเมื่อย
มันมันมันห้อง
อ๋อ <laughs> พ่อบอกว่าไก่มันห้องกันเลยกระตากว่าท่านว่า
ใครแล้วก็ห้องเลยนะ
เนาะ ไก่ไก่ดีใจที่พ่อได้ออกไข่แล้วอะ
จากแม่นแล้ว
ออกไข่สบายใจมาก ออกไข่สบายใจมาก กระโตกกระตากกระเตกกระโตกได้เพลงอะ
อืม
ออกไข่แล้วมันสบายใจอะ พูดอ่ะ ไก่ตรงขันโอกอีโอก สานกระตาขายด้วยค่ะพี่น้อง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ก็จะมองเห็นด้านหลัง กำแพง
แล้วมองได้เนี่ยที่จะ
ร้านใกล้ๆนี่แหละพ่อ
โอ้ใกล้ๆนี่ดิ
จ้าร้านใกล้ๆนี่แหละ ค่อยบ่ได้ไปไกล แล้ว ก่ออิฐทำอะไรเสร็จก็ค่อยไปซื้อกระเบื้อง มาปูแล้วก็ ซื้อประตูมาใส่ ต้องเอาประตูบานใหญ่ แบกข้าวเข้าไปได้ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกิน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าโดยคุณพ่องามชมชื่นค่ะคุณพ่อคมพันธ์ตุลากันพรุ่งนี้ก็จะได้เวลาไปหาหมออีกแล้วค่ะพรุ่งนี้ออกจากบ้านสองโมงครึ่งเอ้ย ไม่พรุ่งนี้ไปถึงโรงพยาบาลสองโมงครึ่งนะคะพ่อ ไปแต่เช้าเลยเรา เช้ามืดไหมพ่อ
ย้อนย้อนไปเรื่อยเลย
<laughs> ฮะ
ย้อนเลยเลย
โอ้ตายก็ก็คิวว่างไงพ่อ คิวว่างก็ต้องไป ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ
โอ้พันนั้นเก่าตำรวจไปเลยว่าเห็นจะเจ้า
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ